มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนเลข 3 ตัวอย่าบอกใครค่ะ จากกรณีที่ประชาชนจำนวนมากถือบัตรเครดิตแล้วก็บัตรเดบิตนะคะ ประสบปัญหาการทำรายการชำระเงินโดยไม่ได้ทำธุรกรรมด้วยตนเองค่ะ ซึ่งตัวเลขรหัส 3 ตัวที่อยู่ด้านหลังบัตรเป็นอีกหนึ่งช่องทาง ที่ผู้ไม่หวังดีสามารถนำไปใช้ธุรกรรมผ่านทางออนไลน์ได้นะคะ ล่าสุดเลยค่ะ 18 ตุลาคม 64 พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนภัย กรณีมีการแชร์ในสื่อสังคมโซเชียลนะคะ มีผู้เสียหายถูกหักเงินจากบัญชีธนาคาร หรือว่าบัตรเดบิตจำนวนหลายครั้ง โดยไม่ทราบสาเหตุเลยค่ะ ขณะนี้ทราบว่าทางสมาคมธนาคารไทยกำลังประสานกับธนาคารต่างๆ เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อดำเนินทางกฎหมายต่อไปค่ะ พร้อมขอแนะนำแนวทางการป้องกันกรณี ที่ผู้ไม่หวังดีนะคะ ได้ข้อมูลที่อยู่ด้านหน้าบัตร แล้วก็ตัวเลขรหัส 3 ตัว ที่อยู่ด้านหลังบัตรด้วยนะคะ ผู้ไม่หวังดีจึงสามารถนำไปใช้ธุรกรรมผ่านทางออนไลน์ ที่มีมูลค่าไม่สูง โดยไม่ต้องใช้ OTP ค่ะ หลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมที่ไม่น่าเชื่อถือผ่านทางออนไลน์ ที่ต้องแจ้งข้อมูลด้านหน้าบัตร แล้วก็รหัส 3 ตัวที่อยู่หลังบัตรนะคะ ระวังการให้กรอกข้อมูลบัตร หรือจ่ายเงินค่าภาษีของเว็บไปรษณีย์ไทยปลอมนะคะ ซึ่งผู้ไม่หวังดีจะทำหน้าเว็บไซต์ที่มีโลโก้ไปรษณีย์ไทยเหมือนของจริงค่ะ หลีกเลี่ยงการกดลิงก์ที่มีการส่งเข้ามาทางอีเมลหรือว่า EMS นะคะ หรือว่าสื่อสังคมออนไลน์ หากต้องการเข้าไปที่เว็บไซต์ใดนะคะ ให้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ด้วยตนเอง เพื่อป้องกันเข้าไปสู่เว็บไซต์ปลอมที่มีความแนบเนียนมากขึ้นค่ะ รหัส 3 ตัวสุดท้ายหรือว่า CVV ที่ปรากฏบนแถบลายเซ็นด้านหลังบัตรเครดิต บัตรเดบิตนะคะ มีไว้เพื่อการยืนยันตัวตนของผู้ถือบัตร ในการใช้บัตรเครดิตนะคะชำระเงินออนไลน์ค่ะ เป็นการทำรายการโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวบัตรจริงนะคะ โดยการใช้การกรอกเลขบัตรได้แก่การกรอกเลขบัตรเครดิต 16 หลัก ด้านหน้าบัตร ส่วน CVV 3 หลักนั้น เป็นอีกขั้นตอนที่ใช้ประกอบการชำระเงินซื้อของออนไลน์ ซึ่ง CVV 3 หลักนี้เป็นตัวยืนยันการทำธุรกรรมต่างๆ ของเราในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ดังนั้นนะคะ รหัสของ CVV หรือว่าเลข 3 หลักมีไว้เพื่อป้องกันเหล่ามิจฉาชีพ หรือบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของบัตรตัวจริงนะคะ ซึ่งนำหมายเลขบัตรเครดิตไปใช้ในทางทำทุจริต หรือว่าการซื้อสินค้า หรือบริการทางออนไลน์ได้ค่ะ แต่ว่าหากข้อมูลเหล่านี้หลุดไปอยู่ในมือมิจฉาชีพ และนำไปใช้ทำธุรกรรมต่างๆ แทนเรา ก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การทำธุรกรรมออนไลน์ ควรจะอ่านแล้วก็สังเกตดีๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ